สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาหุงข้าวให้เพื่อนๆดูนะคะ หุงข้าวแบบที่ ไม่เช็ดน้ำนะคะ แล้วก็ไม่ง้อ หม้อหุงข้าวด้วยนะคะ ใช้แค่หม้อใบนี้นะคะ ใบเดียว สามารถหุงข้าวได้ ออกมาอร่อยนะคะ นิ่มไม่แฉะนะคะสำหรับ คนที่ไม่มีหม้อหุงข้าวนะคะ จะใช้งานได้ง่ายมากนะคะเพื่อนๆ ไม่เสียเวลาด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าทำยังไงบ้างนะคะ ค่ะเพื่อนๆ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาล้างข้าวก่อนนะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นข้าวหอมมะลินะคะ แต่เป็นหอมมะลิของ สเปนนะคะ ข้าวตัวนี้เป็นของสเปน เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อของไทยเนาะ อันนี้เขาจะขายเป็นถุงละ1กิโลนะคะ แบบนี้อร่อยเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะหุง เราจะใช้ถ้วยตวงนะคะ ถ้วยตวงข้าวปกตินะ เราจะหุงประมาณ2ถ้วยนะคะ จากนั้นเราจะล้างนะคะ ล้างเอา เศษฝุ่นเศษผงออกนะคะ เผื่อเขา มีติดมาเนาะ ล้างอีกประมาณ1น้ำนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นเราจะใส่น้ำลงไปนะคะ เพื่อนๆสำหรับหุงนะคะ เราก็เกลี่ยข้าวให้หน้าเขาเสมอกันนะคะ ให้เพื่อนๆกะประมาณ1ข้อนิ้วนะคะ1ข้อนิ้วแบบนี้เนาะ หน่อยหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ จากนั้นให้เราเปิดไฟนะคะ เปิดไฟแรงก่อนได้เลยนะคะ เตาของเรามี6เบอร์นะคะเพื่อนๆ อันนี้เราเปิดเบอร์6เลยนะคะ อันดับแรก ปล่อยให้เขา เดือดก่อนนะคะ ตอนแรกเดี๋ยวเราค่อยลดไฟลงทีหลังนะคะ แต่ว่าตอนแรกก็คือต้องให้เขาเดือดก่อนนะคะ ไม่ต้องปิดฝานะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆพอเขาเดือดแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรา ลดไฟลงนะคะ อันนี้เราไม่คนเลยนะคะ เราจะไม่คนเลย ให้เพื่อนๆลดไฟลง เหลือไฟ กลางนะคะ ไฟกลางค่อนไปอ่อนก็ได้นะคะ ปกติ ตอนแรกเราใช้เบอร์ 6 นะคะ ก็คือรอให้เขาเดือดเนาะเป็นไฟแรง เราจะลดลงเหลือเบอร์ 2 นะคะ เพื่อนๆ จากนั้น ให้เรา ปิดฝา เผยอไว้หน่อยนึงนะคะ เพราะว่าถ้าปิดหมดเดี๋ยว เขาจะเดือดแล้วเขาจะล้นหม้อนะคะเพื่อนๆ เราก็จะตั้งเวลานะคะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ เราจะตั้งเวลาไว้ประมาณ 15 นาที เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ อันนี้ข้าวเขาก็จะเริ่มสุกไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ แล้วน้ำก็จะ ค่อยๆลดลงลดลงนะคะ เราก็หุงต่อไปค่ะ ค่ะเพื่อนๆพอน้ำเขา ลดลงไปหมดแล้ว แล้วก็ข้าวเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ปิดฝานะคะ แล้วก็ลดไฟให้ต่ำที่สุดนะคะ ก็คือเบอร์ 1นะคะ เพื่อเป็นการ เขาเรียกอะไร ถ้าภาษาอีสานก็เหมือนเป็นการ ดงข้าวนะคะ เพื่อนๆ ดงเข่าเนาะจ้ะ ให้มันหม เนาะ บ่ให้มันแฉะนะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็ จนครบเวลาที่เราตั้งไว้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นเม็ดสวยมากๆ เนาะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะเพื่อนๆ พอ ครบเวลาที่เราตั้งไว้นะคะ ข้าวเราก็จะสุกดี สวยมากๆเลยนะคะ เป็นเม็ดสวยมากเลยเพื่อนๆดู นี่นะคะ ไม่แฉะด้วย เดี๋ยวเราจะ คนให้ดูนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆจะ ตั้งไว้ ไฟ อ่อนที่สุดไปอีกก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะคนให้ดูก่อน เห็นไหมคะ สวยมากๆ ไม่แฉะด้วยนะคะ สำหรับคนที่ อยู่ต่างแดนนะคะ อาจจะยังไม่มีหม้อหุงข้าวนะคะ เราหุงแบบนี้ก็ได้ สวยมากๆ ง่าย เราก็ได้ข้าวที่นุ่มอร่อยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Hasta luego.